ว่าด้วยเรื่องความล้มเหลวของการศึกษาไทยเนี่ยครับ ได้อ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับ ที่บอกถึงปัญหาต่างๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หลักสูตรที่ล้าหลังครับ หลักสูตรที่ไม่ได้มาตรฐาน ความเหลื่อมล้ำของสถานศึกษา วิชาที่ไม่จำเป็นครับ อย่างเช่นพวกวิชาลูกเสือกระบี่กระบองอะ แล้วก็ตัวบุคลากรที่ไม่เข้าใจในวิชาชีพของตัวเองครับ อื่นๆอีกมากมายเลยครับ ปัญหาใหญ่ที่พูดถึงกันเยอะเลยอะครับ คือหลักสูตรของการศึกษาเราครับ มันล้าหลังและไม่ได้มาตรฐานครับ ข้อนี้ผมเห็นด้วยนะ แต่ต่างอยู่นิดนึงครับ คือผมโตมาในยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียครับ เพิ่งจะเริ่มเห็นบ้างก็ในช่วงม.ปลาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงได้หมดเหมือนในยุคนี้นะ เด็กสมัยนี้ฉลาดครับ ผมยอมรับเลย ข้อมูลที่อยากรู้อะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็เปิด Google ครับ ไม่ถึงห้านาทีก็เข้าใจได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ ข้อมูลอะเข้าถึงยากมาก บอกตรงๆเลยครับ ผมอะพยายามปรับตัวแล้วก็ยังไม่ทันเลยครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกครับ คือผมอะไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ครับ เรื่องหลักสูตรของการศึกษาเนี่ย ปัญหาใหญ่ของเรื่องนี้จริงๆอะครับ คือบุคลากรทางการศึกษาครับ ความสามารถค่อนข้างต่ำเลยครับ ต้องบอกตรงๆนะครับ จะหลักสูตรไหนอะ จะสถานที่ไหนอะ ถ้าบุคลากรทางการศึกษาครับ มีศักยภาพเพียงพอครับ ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาเลยครับ ยกตัวอย่างเลยนะครับ วิชาที่เด็กๆอ่ะบอกว่าไม่สำคัญอย่างวิชาลูกเสือครับ ถ้าบุคลากรดีอะครับ ก็จะทำให้เป็นวิชาที่มีประโยชน์ได้ครับ ปรับตามยุคสมัยครับ เน้นกิจกรรมและปฏิบัติ สอนกิจกรรมเชิงรุกอย่างการพยาบาลเนี่ยครับ เพิ่มศิลปะการป้องกันตัวลงไปในคาบเรียนครับ มีอะไรหลายอย่างเลยครับที่เพิ่มลงไปได้ เพราะวิชาลูกเสือครับ คือหลักสูตรสันทนาการเสริมสร้างความสามัคคีและเอาตัวรอด จะมาสอนเข้าแถวอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ สามารถเพิ่มสิ่งพวกนี้ลงไปได้ ไม่จำเป็นว่าต้องลูกเสือจ๋าแบบในหนังสือหรอกครับ เพียงแต่เราอ่ะจะไม่ทิ้งหลักสูตรเก่าครับ แต่จะสอนเป็นเชิงทฤษฎีว่าสมัยก่อนน่ะ หรือในยุคหินน่ะ เขาใช้ชีวิตกันยังไง หรือมีจินตนาการกันแบบไหน อย่างวิชาผูกเงื่อนเนี่ยครับ ก็ยังมีความจำเป็นอยู่ในบางสถานการณ์นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การสอนน่ะไม่ได้อยู่ในหนังสือเล่มเดียวครับ ผมให้หนังสือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยกเว้นพวกวิชาเชิงศาสตร์อะครับ พวกคณิตศาสตร์ พวกวิทยาศาสตร์อะครับ พวกหลักสูตรพวกนั้นก็ต้องทฤษฎีจ๋าหน่อย ส่วนวิชากระบี่กระบองก็อีกครับ สันทนาการเชิงศิลปะครับ หรือการป้องกันตัว บุคลากรในการศึกษาตีความมาแบบไหนอะครับ ลองจัดให้เป็นการแข่งขันดูสิครับ ก็ทำให้เป็นศิลปะการป้องกันตัวที่สวยงามได้ อย่างเช่นจัดการต่อสู้มาเลยครับ จำกัดท่าโจมตีเนี่ย หรือท่าหลบ สิบสอง กระบวนท่า วาดวงกลมลงที่พื้นน่ะ แสดงขอบเขตที่ขยับได้ ให้ผู้แข่งฝึกจนชำนาญน่ะ ลองดูสิครับ ทุกอย่างมันเพิ่มมูลค่าได้หมดในแบบของมันแหละ คุณลองดูอย่างเคนโดสิ เคนโดเนี่ยช่องโหว่เยอะแยะครับ ถ้าเทียบกับการต่อสู้แขนงอื่น ซูโม่อีกครับ แค่เอาคนแข่งยกตัวกันน่ะ คนอ้วนๆน่ะ ทุกอย่างมันมีดีของมันอยู่แล้วอ่ะ บุคลากรถึงสำคัญที่สุดไงครับ ทัศนคติของครูยุคนี้คือทำงานแลกเงินครับ สอนไปตามหนังสือให้หมดคาบเรียนไปครับ ต่อให้หลักสูตรดีแค่ไหนอะครับ ถ้าเจอพวกครูแบบนี้ก็ไปไม่เป็นอะ ผมว่าร้อยละแปดสิบของครูยุคนี้เลยเป็นแบบนี้ จะมีกี่คนครับที่ตื่นเต้นกับการได้สอนนักเรียนในแต่ละวันน่ะ จะมีอะไรใหม่ๆให้นักเรียนทำบ้างเนี่ย แทบจะหาไม่ได้เลยมั้งครับ เนี่ยแหละครับคือปัญหาที่ผมเห็นมา ขอบคุณที่รับฟังครับ